ครับท่านผู้ชมครับกลับมาสู่ช่วงที่2นะครับเมื่อครู่เราได้พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับหลายท่านคงได้รับทราบไปแล้วนะครับว่าวันนี้การเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยเราเนี่ยเกิดจากปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอาจารย์ครับเมื่อครู่ที่เราพูดกันถึงนะฮะที่อาจารย์พูดมาถึง2ข้อแล้ว
ครับ
นะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะฮะ
เกิดจากเรื่องของตลาดหุ้นเป็นสัญลักษณ์ของการขยายตัวของทุนนิยม
ตลาดหุ้น จากทุนนิยม
กับอันที่สองจุดจบของสงครามเย็นซึ่งมาจากโลกที่เข้าสู่สังคมความรู้สังคมข่าวสาร
ครับ
และเป็นตัวกระตุ้นนำไปสู่ตัวที่สอง
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย
เกิดการขยายตัวของการเปิดเสรีในกรอบของรอบอุรุกวัย
ถ้าจะพูดได้ว่าโลกของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดจากการที่ความคิดเรื่องของการค้าเสรีก็ดีเรื่องของการที่ทุกคนอยากมีประชาธิปไตยแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากที่จะทำด้วยตัวเองมากขึ้นอย่างนั้นได้ไหมครับ
ได้ครับอันนี้ส่วนหนึ่งแต่แรงกระตุ้นนี้ถ้าอยู่ในยุคสงครามเย็นนะฮะ
ครับ ครับ
มันไปไม่ถึงทั่วโลกแล้วครับ
แต่พอตรงนี้มันปล
ปลด
ดออกไปเนี่ยทุกคนก็มีโอกาสที่จะแสดงศักยภาพตัวเองมากขึ้น
ใช่แล้วใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็กรอบ
แสดงว่าตรงนี้เป็นเทรนด์ไหมฮะที่เราจะทำให้ถ้าพูดถึงโลกยุคอนาคตเนี่ยความเป็น entrepreneur spirit เนี่ยสูงขึ้นของคนในแง่ของคนหนุ่มสาวเนี่ยที่อยากจะทำ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นผลแต่ถ้าหากกรอบกฎหมายไม่เปิดเสรีคุณก็ทำไม่ได้
ครับ
ที่คุณทำได้เพราะอะไรครับเพราะว่ามันมีกรอบทีนี้กรอบอีกตัวหนึ่งที่ตะกี้ผมค้างไว้เป็นกรอบตัวที่ 3ก็คือว่าหลังจากที่โลกน่เข้าสู่ยุคของหลังสงครามเย็นเรียบร้อยโลกาภิวัตน์มันก็เกิดการแข่งขันจำเป็นทางการค้าเพราะฉะนั้นปลาใหญ่กินปลาเล็ก
ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นปลาเล็กจะไม่มีวันยอมให้ปลาใหญ่กินเพราะปลาเล็กมันคือมนุษย์
อืม อืม
เพราะทฤษฎีเกมมันบอกเลยว่าฉันไม่ใช่โง่ที่จะให้คุณฮะเป็นผู้ชนะในทฤษฎีเกมศูนย์คุณชนะผมแพ้เพราะยุคนี้เองครับก็เกิดการขยายตัวของการรวมกลุ่ม ในลักษณะที่จะเป็นการคานอำนาจกับตัวปลาใหญ่
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เองนะเกิดกันทั่วโลกและนี่คือกำเนิดของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
อืม ครับ
ซึ่งสมัยก่อนคนไม่รู้จักเพราะประชาคมเศรษฐกิจทุกแห่งนะฮะซึ่งได้มาจากประชาคมเศรษฐกิจจะต้องเริ่มต้นจริงๆก็คือ4ตัว
ครับ
เปิดเสรีสินค้าบริการเงินทุนและแรงงานเรามารู้จักตอนที่เรามีการบอกว่าประชุมกันเสร็จหลังปี
อืม
2000 แต่ความจริงแล้วไอ้การเปิดเสรีสินค้าซึ่งเป็นองค์ประกอบแรกของการ ที่จะไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจนั้นเรารู้จักกันในนามว่าเขตการค้าเสรีอาเซียนไงฮะเพราะว่าพอมีการเปิดอัฟตานะครับตกลงกันเสร็จในสมัยท่านอนันต์ปัญญารชุน
ครับ
1992 มีผลบังคับ 1993 มันบอกว่าอีก 18 ปีหรือ 15 ปีสำหรับพวก normal track จะมีการเปิดจนถึงขั้นสินค้าทุกตัวจะมียกเว้นนิดเดียวกำแพงภาษีเหลือศูนย์โควต้าไม่มี
อืม ครับ
นั่นแหละครับเป็นจุดเปลี่ยนประเทศไทยที่สำคัญมาก
อืม
ดินแดนของประเทศไทย ดินแดนของประเทศต่างๆ กลายมาเป็นจังหวัด เราส่งสินค้าจากกรุงเทพไปสระบุรี ไม่มีกำแพงภาษีใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่มีโควต้า เพราะฉะนั้นรวมกันเป็นเขตการค้าเสรี
ครับ
นั่นหมายความว่าดินแดนของเราจาก
ครับ
60 กว่าล้านคน กลายเป็น 600 ล้านคน
ครับ
และนั่นแหละครับที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะนั่นหมายความว่าการค้าระหว่างกันขยายตัว การลงทุนขยายตัว ตามมาด้วยผมเป็นต่างชาติผมต้องแปลงสัญชาติ
อืม
แปลงสัญชาติโดยใช้วัตถุดิบและแรงงาน นี่แหละครับเป็นจุดเปลี่ยนอีกสำคัญ
ครับ
เพราะต่างชาติเข้ามาเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมกรุงเทพเป็นอย่างนี้
ครับ
จาก 3 ข้อนะครับ
ครับ
พอต่างชาติเข้ามาตูมปั๊บถามเลยครับ เขาจำเป็นจะต้องมีที่อยู่อาศัยไหมครับ
อืม
ก็เกิดตึกใช่ไหมครับ
ครับ
การศึกษาสูงขึ้นใช่ไหมครับ ก็เกิดประเด็นว่าเรามีความรู้สูงขึ้น
ครับ ครับ
อย่าอยู่ตึกแถวเลย เพราะตึกแถวเป็นที่รวมระหว่างการทำงานกับนอน
ครับ
พอเราความรู้สูงขึ้นก็แยกมาเป็นนะครับ
ครับ
home office ถ้าอยากจะอยู่ก็สวยขึ้น
ครับ
หรือไม่ก็คือเป็น office building
อืม
หรือไม่ก็คือเป็นresident
ครับ
นี่คือตึกสูงที่เกิดขึ้นมาเพราะเหตุผล3อันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่เราพูดตอนต้น
อืม
2ก็วิถีชีวิตคุณเปลี่ยนอ่ะคุณสมชายวันนี้นะครับดร.
อืม ครับ
สมชายของเราเนี่ยถามว่าคุณวันนี้กินเหมือนสมัยก่อนไหมครับ
ครับ ครับ
วันนี้คุณก็ต้องอะไรครับ พอคบกับต่างชาติเยอะๆคำไอ้ญี่ปุ่นเยอะๆก็เกิดการขยายตัวของอะไรครับ
ครับ พฤติกรรมเปลี่ยน
อาหารญี่ปุ่น
ครับ
นะครับกินอาหารฝรั่งแล้วฝรั่งที่ชอบมากที่สุดใกล้ๆอาหารไทยจานเดียว
ครับ
ก็คืออาหารอิตาเลียน
ครับ
และยังไม่พอครับฝรั่งมาที่นี่มันกินอาหาร ไทย เราเป็นคนไทยไปกินอาหารฝรั่ง
ครับ
ก็เกิดความรู้สึกว่าอยากจะกินอะไรที่มันตรงกับเรา ก็เกิดการเพี้ยนครับ
ครับ
ผมเรียกว่าอาหารกระเทย
ผสมผสาน
ก็เกิดสปาเกตตี้ใส่ใบโหระพาและปลาเค็มเข้าใจไหมครับอยากกินส้มตำก็ขอให้มีอะไรครับส้มตำหรือลาบประเภทปลาทูน่าปลาช่อนแม้กระทั่งญี่ปุ่นยังเพี้ยนไปหมดเลย
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ซูชิฟัวกรา
ครับ
สปาเกตตี้ใส่อะไรครับใส่ไอตัวอะไรครับไข่ปูอย่างเป็นต้น
อืมครับ
เห็นไหมครับนี่คือโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงสามารถที่จะบอกได้ว่าไอ้3แท่งที่เราพูดถึง
ครับ อืม
การขยายตัวของตลาดหุ้นทุนนิยม
ครับ
นำไปสู่และก็ข้อ2ก็คือเรื่องของรอบอุรุกวัยกับ 3เรื่องของอัฟตา
การปลด การปลดปลดปลด
เห็นภาพยังครับนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง
อ่า ครับ
และรอบอุรุกวัยก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทำให้แบงก์บางแห่งมันเจ๊งอ่ะ
ครับ
เพราะว่าอะไรพอเปิดเสรีเห็นไหมครับต่างชาติเข้ามาคุณแข่งไม่ได้
บางคนไม่แข็งแรงก็สู้ไม่ได้
แบงก์ไทยที่อยู่รอดได้ ก็โอ้โหกลายเป็นแบงก์ที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้
ครับ
และนี่คือเหตุผลว่าพอเปิดมีการบริการทางด้านเกี่ยวกับประกันชีวิตประกันชีวิตที่เคยยิ่งใหญ่ในสมัยก่อนก็ไม่ยิ่งใหญ่เพราะแบงก์ทำได้อะทำได้ปั๊บเอาลูกน้องคุณมาเพราะฉะนั้นแบงก์หลายแห่งก็กลับมาเป็นผู้ยิ่งใหญ่
ครับ ครับ อืม ครับ
และพอเปิดเสรีเรื่องบริการก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นมีแฟมิลี่มาร์ทอาจิกอาแปะโชห่วยก็เกิดปัญหาแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วก็มีเรื่องของบูธพอเปิดเสรีปั๊บเรื่องยา
อืม
นี่คือโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นอาจจะบอกได้ไหมครับว่า 20 ปีของกรุงเทพที่ผ่านมา เท่ากับหลายร้อยปีที่มีการเปลี่ยนแปลงปัจจัยสำคัญคือ3ตัวที่พูดถึงครับ
อืมต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นปัจจัยที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยว่างั้นเถอะ
เอานะฮะเฉพาะกรุงเทพ
อ่าครับ
กับเมืองสำคัญที่ผ่านมา 20 ปีนะครับจะมาที่ในกรุงเทพกับหัวเมืองสำคัญมากกว่าเช่นโปอะไรไอ้ชายทะเลไอ้นะฮะใน อะไรทางใต้
ครับ
ภูเก็ตเรื่องทำนองนี้ครับ
ครับ ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะมีวิวัฒนาการในการเปลี่ยนแปลงต่อไปไหมครับอาจารย์
มีครับแต่ว่าอันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมีตอน2 นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยากให้เราได้เห็นภาพอันหนึ่งว่า
ครับ ครับ
นะครับอยากให้เราเห็นภาพว่า 20 ปีที่ผ่านมานะครับ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมากเท่ากับหลายร้อยปีอย่างที่เราได้อธิบาย
ครับ ครับ
และการเปลี่ยนแปลงนั้นทุกอนูครับ นะครับเราจะเห็นว่าวิถีชีวิตเราเปลี่ยนธุรกิจต่างๆเกิดการเปลี่ยนทำไมถึงเกิดการขยายตัวของ
ครับ
มหาวิทยาลัยยังไม่เคยมีมาก่อนเพราะพอเปิดขึ้นมาปั๊บก็เกิดการแข่งขัน
ครับ ครับ
พอเกิดการแข่งขันปั๊บทุกคนก็มีความรู้สึกแล้วฉันจะแข่งยังไง
อืม
พอแข่งยังไงปั๊บก็หนีมาสู่เรื่องการศึกษา
ครับ
นะครับอีกอย่างนึงแข่งยังไงก็หันมาสู่การบริหารแบบเป็นหลักการนะครับ MBA
ครับ
แข่งยังไงต้องบริหารแบบอะไรครับจัดการเชิงกลยุทธ์
ครับ
และจะเล่นหุ้นยังไงก็ต้องมาเรียนที่ MBA
ครับ
รู้เรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ทุกคนดิ้นไปสู่ความรู้ทุกคนดิ้นไปสู่อันนี้แต่ไม่ได้ตอบโจทย์ครับ
ครับ อืม
เพราะความรู้กลยุทธ์การศึกษานะครับมันมี2แบบครับ แบบหนึ่งทำให้เรารอด แต่อีกแบบหนึ่งทำให้เราไม่รอดตลอดกาล
ครับ
เพราะการศึกษามิฉะนั้นทุกประเทศที่มีจบปริญญานะอย่างในฟิลิปปินส์เนี่ยเดี๋ยวนี้เจริญขึ้นมาเยอะเลยแต่ถามว่าทำไมถึงตั้งแต่หลายสิบปีมันก็ยังงอกงอกแงกแงกนะครับประเทศไทยก็อยู่ในลักษณะงอกงอกแงกแงกเพราะว่าคุณภาพการศึกษานะฮะมันบอก2อย่างครับ
อืม ครับ
การศึกษาที่จะทำให้ประเทศมันเจริญนะครับจะเป็นการศึกษาลักษณะนี้นะครับคุณดู
ครับ
เรียนปริญญาตรีนี่กว้าง
อืม
เรียนปริญญาโทแคบลง
ครับ
เรียนปริญญาเอกแคบนิดเดียว
ครับ
แต่ว่าพอตอนจบ จะเป็นรูปอย่างนี้เลยเพราะนั่นหมายความว่าเขาเรียน
อืม
ตรีโทเอกหัวใจเขาเรียนไม่ใช่เรียนความรู้เรียนวิธีคิดคิดว่าเราสามารถหาความรู้ได้ด้วยตัวเราเองตลอดชั่วชีวิต
ครับ อืม
และมันจะเกิดการรักในความรู้จุดจบของการเรียนปริญญาเอกคือยังไม่ได้ความรู้ความรู้จะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณนะครับได้ใช้วิธีคิดนั้นไปหาความรู้ตลอดชั่วชีวิต
ครับ
นั่นเพราะฉะนั้นจะเกิดการรักความรู้และจะมีการต่อเนื่อง
อืม ครับ ครับ
นะครับการศึกษานี้จะยิ่งใหญ่ครับและพวกนี้จะไม่ได้สนใจปริญญา
ครับ ครับ
บิลเกตหาความรู้ตลอดชีวิตสตีฟจ็อบส์นั่นคือความรู้ที่สำคัญ
ครับ
มหาวิทยาลัยสอนให้เราค้นพบตัวเราเจอเพื่อไปสรรหา
ครับ
กับอีกวิธีหนึ่งซึ่งรวมประเทศไทยอยู่ด้วยตรีก็แคบโทก็แคบเอกก็แคบนิดเดียวพอจบเอกปั๊บบอกจบแล้วฉันมีความรู้ความจริงไม่มีความรู้เลยครับ
อืม อืม ครับ
เพราะว่าความรู้นั้นจะเกิดขึ้นหลังจากที่จบแล้วเพราะเขาเรียนแบบท่องจำครับเพราะฉะนั้น
แค่รู้วิธีคิด <laughs> ครับ ครับ
เจริญหรือไม่เจริญจะยิ่งใหญ่ไม่เจริญไม่ใช่การศึกษาต้องบอกว่าคุณภาพการศึกษาคุณภาพแบบไหนแบบที่สอนให้เราหาความรู้ตลอดชั่วชีวิตครับ
ครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับกับเรื่องราวที่น่ารู้ที่ท่านอาจจะต้องได้ฟังแล้วก็กลับมาคิดนะครับว่าวันนี้เรื่องราวทั้งหมดนี้คือสาเหตุที่ประเทศไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงครับและการเปลี่ยนแปลงใดๆที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปนะครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่าเป็นเรื่องราวที่ท่านต้องจับตามองครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับชีวิตของเรามันเป็นเรื่องราวของชีวิตของท่านที่ท่านจะต้อง ได้ตระหนักแล้วก็นำมาคิดว่าอะไรครับที่จะทำให้ท่านนั้นสามารถยืนหยัดแล้วก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคได้และทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวสาระดีๆที่มาฝากท่านผู้ชมนะครับในรายการ The Key Man ครับเช่นเคยครับกับสาระน่ารู้อย่างนี้นะครับที่ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านพบกับเราได้ใหม่นะครับ ซึ่งจะมีเรื่องราวอย่างนี้มาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับในทุกวันพฤหัสและวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึงเวลา 21 น.เป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ